สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ CS2 มีอัปเดตนะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเราไปดูกัน อันดับแรกนะครับ ก็จะมี New Drop Collection ก็คือการ drop ไอเทมใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งเขาเคลมว่ามีสกินใหม่กว่า เจ็ดสิบ แบบเลยทีเดียว จะแบ่งออกเป็น สาม Collection นะครับ ในการ drop ประจำสัปดาห์ ก็จะมี Essence Boreal และ Radiant ครับ นั่นหมายความว่าเราจะมีลุ้นสกินปืนใหม่ทุกสัปดาห์เลย ในส่วนที่ สอง นะครับ มีการปรับปรุงด่านของ Inferno และ Train นะครับผมเพื่อเคลียร์ฉากให้สะอาดขึ้น ลดสิ่งกีดขวาง และที่สำคัญพื้นที่ Banana ตอนนี้กว้างขึ้นเล็กน้อยครับ มาในส่วนที่ สาม นะครับ ก็คือการอัปเดต Armory ถ้าเรียกง่ายๆก็คือ Battle Pass นั่นเอง ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีการเพิ่ม Collection ด่าน Train ขึ้นมานะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็อยู่ในเกมนะครับเอ่อเป็น Collection ด่าน Train นะครับใน Armory เรามาดูกันว่ามีอะไร Galil นะครับอืมเป็น Green Apple นะ สวยอยู่นะ พี สองห้าศูนย์ครับ พี เก้าสิบ อืม ซี แซด เจ็ดสิบห้า เอ ยู จี ครับ Nova UMP ไม่สังเกตนะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบสายรถไฟอะสีน้ำเงินอะไรเงี้ย เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ครับ มาพอก็ชื่อรันรันรันนะเฟี้ยวจัดก๊อกสิบแปดครับ โอ้โห เป็นรถไฟเลย สวยมาก เขาคงออกแบบให้มันเข้ากับด่าน Train เนาะ โอ้โห ต่อมา FAMAS ครับ สวยอยู่เด้อ โห Tec-nine อย่าง clean อะขาวจั๊ว แม็กเทนครับ กราฟฟิตี้ Zeus ครับแหมเป็นสีเหลืองมาเลย เอ็ม โฟร์ เอ โฟร์ อ่าใครชอบนะครับ เด็กผีหรือเปล่านี่แมนยูป่ะเนี่ย เอ็ม พี ไนน์ ครับ โอ้โห ข้างล่างสวยมาก สุดท้ายครับเป็น Op Long Dog ครับ skin อย่างปั่นเลย <laughs> เป็นหมา และยังไม่จบเท่านี้นะครับ ยังมีการเพิ่มกล่อง Fever Case ขึ้นมาด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง และมาในส่วนของกล่อง Fever Case นะครับ เป็นกล่องใหม่จาก Armory มาดูกันมีอะไรบ้าง เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ลายพรางนะ Mag เซเว่น สไนเป็ดไอเฟียวอยู่ พี สองพัน อันนี้ดูเฉยๆ ยู เอส พี สวยอยู่นะ สีเขียว เอ็ม พี ไนน์ เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ มาแล้ว Desert Eagle เฮ้ยอันนี้ดุดุจัด Zeus ครับ โอ้โห เป็นปลาเว้ยนี่เท่อยู่ Nova เอาใจสาย shotgun มาดิ Galil อันนี้สวย พี เก้าสิบ สายรัดบีนะ เอ เค สี่เจ็ด โอ้โห ไฟแรงเลยอะอุ้ยเก้าสิบแปดชิโนบุ สวยมาก ยู เอ็ม พี ครับ และอุ้ย FAMAS สวย อันนี้สวย สีแดง โอ้โห Op Printstream ครับ ใครสาย clean ต้องโดน แถมยังมีสิทธิ์ลุ้นรับมีดด้วยนะครับ มีทั้งหมดก็ตามนี้นะครับ แล้วก็มีสีใหม่เข้ามาด้วย สายเสี่ยงดวงต้องจัดนะครับ แต่ถ้าถามว่าเอากล่อง Fever Case จากไหนก็คือต้องซื้อ Armory Pass ก่อนนะครับ จากนั้นนำแต้มมาแลกเป็นกล่อง ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเพิ่มไอเทม Limited Edition นะครับ เป็นปืน เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เนาะ และสุ่มลาย ห้า แบบนะครับ